ฝนตกนะคะ อาจจะมีเสียงฝนแทรกนะทุกคนนะ ประตูมหาลัยฮัวหลิง ฉันอยากบอกให้นายรู้ว่าทุกคนควรสรุปสั้นๆในการประชุมนี้ ฉันต้องการกลับมาให้เร็วที่สุด ท่านจอมพล คุณอยากจะไปเรียนมหาลัยจริงๆหรอครับ นายมีความคิดเห็นยังไงบ้างล่ะ ไม่ผมไม่กล้าทำแบบนั้นครับ ไปกันเถอะ ครับ จอมพลคนนี้กำลังไล่ตามภรรยาในอนาคตของฉัน ฉันอยากจะดูแลเขา โอ้พระเจ้าจอมพลวัย 32 ปีของเรากำลังทำการบ้านอยู่จริงๆหรอเนี่ย ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปภาพลักษณ์ของเขาคงพังแน่ อย่างหยางน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆว่าอย่างหยางมีรสชาติยังไงหลังจากแยกความแตกต่างแล้ว มันคือสาระสำคัญของสตรอเบอรี่ของครั้งแรกหรือสารให้ความหวานตัวน้อยของครั้งที่สองกันนะ ช่างเถอะไม่ว่ายังไงฉันก็ชอบรสชาติของอย่างหยางอยู่แล้ว ที่หอพัก หึม รูเมทของฉันเขาหายไปไหนแล้ว เขาเอาการบ้านของฉันไปกับเขาด้วยเหรอ ไม่เลวเลยนี่ เขาคิดได้ดีเลย สูบบุหรี่หลังอาหารมีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์เลย โฮสนายไม่กระตือรือร้นในการทำภารกิจเลยนะในช่วงนี้ บอกฉันหน่อยว่านายมีแผนอะไรสำหรับโลกนี้ เฮ้อ ให้ตายเถอะ ไม่ใช่ว่าฉันขี้เกียจนะ แต่เซียวยี่คนนี้ทั้งโง่และไม่ซื่อสัตย์อีกด้วย NPC ถูกทำขึ้นมาแบบลวกๆ ฉันสงสัยจริงๆว่าพระเจ้าของนายขี้เกียจอีกแล้ว มันจะยากขนาดนั้นได้ยังไง เขาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว และมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นอีก ยิ่งไปกว่านั้นลุงของเขายังเป็นจอมพลของพันธมิตรสตาร์อีกด้วย และเขาก็เป็นคนที่น่าภาคภูมิใจอีกด้วย ชิ หลานชายของเขาน่ารำคาญมาก และลุงของเขาจะน่ารำคาญกว่านี้อีก โลกนี้สามารถทรมานดอกบัวขาวได้เลยนะ เพราะมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ไม่มาก ส่วนเซียวยี่คนนั้น ถ้ามันไม่ได้ผลก็แค่บีบคอเขาให้ตายซะ <laughs> โฮปนายจะสร้างปัญหาอีกแล้วเหรอ นายคิดว่าไงล่ะ <laughs> ถ้าแผนเป็นไปได้ด้วยดี ฉันสามารถไปหาพี่เซียวเพื่อร้องเรียนทีหลังได้ อัพ พวกนายจะทำอะไร พวกเขามาเร็วมาก และแน่นอนว่าตราบใดที่ฉันให้เงินเล็กน้อยกับเบต้าขยะเหล่านี้ และฉันก็สามารถสั่งให้พวกมันทำสิ่งต่างๆได้ แกตบฉันทำไม ฉันแค่ขอให้พวกมันแกล้งตีฉันเฉยๆ แล้วพวกเขากล้าดียังไงถึงมาตบฉันจริงๆ ฉันบอกให้แกล้งทำเป็นว่าน่าสงสาร มาต่อกันเถอะ เจียงเซียวเบต้านักเลงจากคลาสบี อักอย่าตีฉันหยุดนะ ไปกันเถอะ บ้าเอ้ยบอกไปชัดเจนแล้วว่าแค่ตบครั้งสองครั้งก็พอเพื่อแกล้งทำ คนพวกนี้ได้ยินผิดไปหรือเปล่า ช่างเถอะมันไม่สำคัญว่ามันจะเป็นของปลอมหรือของจริง ฉันจะไม่เสียโอกาสนี้ไปแน่ พี่เซียว <laughs> ฉันถูกใครบางคนทำร้าย มาช่วยฉันหน่อยสิ อังคารเรียน โย่ การบ้านของฉันเสร็จแล้วหรือยัง เสร็จแล้ว จริงเหรอ นายเก่งจริงๆที่สามารถวาดแผนภาพวงจรที่ซับซ้อนได้อย่างชัดเจนและสวยงามมาก น่าทึ่งจริงๆ ขอบคุณ อย่างชมฉันว่าเก่งด้วยล่ะ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าอย่างชมฉันว่าทรงพลังมาก โมจือหยาน โมจือหยานนี่มันหมายความว่าอะไร นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เอ้า ทำไมถึงพาหมูออกมาด้วยล่ะ นาย พี่เซียวเขาด่าฉัน โมจือหยานความอดทนของฉันมีขีดจำกัดนะ นายก็รู้ดีว่านายทำอะไรไว้ แค่พูดออกมานายอย่าทุบโต๊ะสิ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยตัวเหม็นเซียวยี่คนนี้ไม่เข้าใจเรื่องมารยาทเลยสักนิด เขาเป็นป้าในอนาคตของนายนะ กล้าดียังไงถึงมาหาเรื่องอย่างหยาง ไม่ช้าก็เร็วผู้ชายสองคนนี้จะต้องถูกเนรเทศไปที่ดาวเคราะห์ป่าอย่างแน่นอน อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะคะว่าดาวเคราะห์อะไรนะ อ่ะ นั่นเขา หึม พี่เซียวคนที่ย้อมสีผมคนนั้น เขาคือคนที่ทำร้ายฉันเมื่อวานนี้ นายมานี่สิ นายน้อยเซียวคุณมีเรื่องอะไรให้ผมช่วยงั้นเหรอ แกใช่ไหมที่ทำร้ายอาหลง นายน้อยเซียวคุณบ้าไปแล้วเหรอ ผมเป็นเบต้านะ ผมจะรังแกโอเมก้าได้ยังไง ไร้สาระ เห็นได้ชัดว่าเมื่อวานนายเป็นคนนำคนพวกนั้นมา นายมีหลักฐานไหมล่ะ พวกนายทุกคนปิดหน้าไว้และกล้องวงจรปิดก็ถูกทำลาย โอ้ แสดงว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลย ทำไมนายถึงมาใส่ร้ายฉันทั้งที่ไม่มีหลักฐาน ฉันอาจถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะกลั่นแกล้งโอเมก้าเลยนะ พวกคุณสองคนหนึ่งอาลฟาหนึ่งโอเมก้าชอบมาสร้างปัญหาให้กับพวกเราในคลาส B เสมอ เราสมควรเป็นคนผิดแค่เพราะเราเป็นเบต้างั้นเหรอ ใช่ ทีแรกเซียวเย่สงสัยโม่จือหยาน ตอนนี้เขากลับสงสัยว่าเป็นเจียงเซียว นี่เขาตั้งใจมาหาเรื่องหรือเปล่า มันน่าทึ่งมาก เขาสามารถรังแกคนอื่นได้ตามใจชอบ และเบต้าไม่มีสิทธิมนุษยชนจริงๆ เราไม่ได้หมายความแบบนั้น ลืมมันไปเถอะ เพราะนายเกลียดฉัน นายมักจะสร้างปัญหาให้ฉันเสมอ และฉันก็ชินแล้ว แต่นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจียงเซียวเลยนะ อย่าไปลงที่เขาสิ แสดงได้น่าสงสารมาก ฉันให้100คะแนนเต็ม โม่จือหยามีบุคลิกที่ดี ฉันทนไม่ไหวจริงๆกับเซียวยี่และไปหลง ถูกต้อง ดอกบัวขาวตัวน้อยถึงเวลาที่นายจะต้องเห็นความโหดร้ายของสังคมแล้ว อาหลงหยุดพูดเรื่องไร้สาระกับพวกเขาได้แล้วไปกันเถอะ แต่พี่เซียว เฮ้อ bye bye ลาก่อนเจ้าขยะน้อยที่น่ารัก สักม้วนไหม ฉันก็ว่าทำไมจู่ๆไปหลงถึงให้เงินเรา และขอให้เราแกล้งรังแกเขา ถ้านายไม่เตือนฉันในครั้งนี้ เราคงโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว โชคดีนะที่ลูกพี่สั่งให้ฉันทำลายกล้องวงจรปิดเลยไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ ถ้ารังแกโอเมก้าแม้แต่คนจากคลาส A ก็ยังได้รับความผิดร้ายแรงไม่ต้องพูดถึงพวกเราในคลาส B เลย หลังจากนี้นายควรตั้งใจเรียนให้ดี และอย่าคิดที่จะแก้แค้นมันไม่คุ้มที่จะทำลายอนาคตของนายเพราะคนอย่างไปหลง ขอบคุณนะ ฉันขอเป็นเพื่อนของนายนะ ฉันก็เหมือนลูกพี่และเพื่อนของลูกพี่ก็เป็นเพื่อนของฉันเหมือนกัน ฉันอยากจะเลี้ยงอาหารเย็นนาย นายจะไปไหม ไป ฉันต้องไป เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ ที่หอพัก เพื่อนร่วมห้อง ฉันเอาอาหารกลางวันมาให้นายเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับช่วยฉันทำการบ้าน ขอบคุณนะ แต่นายอย่าลืมจ่ายเงินคืนให้ฉันด้วยล่ะ ฮอต นายขี้เหนียวเกินไปแล้ว หยางหยางใส่ใจฉัน เขาเอาอาหารมาให้ฉันด้วย ฉันอยากจะซื้อดาวเคราะห์สักดวง แล้วจ่ายคืนให้หยางหยางจังเลย นายใส่หน้ากากกินอาหารด้วยเหรอ ไม่ ฉันไม่เคยมีโอกาสปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมากนัก แต่ถ้าหยางหยางเห็นหน้าของฉัน ฉันต้องถูกเปิดเผยแน่ ช่างเถอะ ถ้านายไม่อยากถอด ฉันก็ไม่บังคับหรอก ฉันจะแปรงฟัน ฉันไม่รบกวนแล้ว นายกินอาหารของนายเถอะ หยางหยางจะไม่มีความสุขหรือเปล่านะ ลองหาโอกาสถอดหน้ากากต่อหน้าหยางหยางดีไหมนะ ผู้ชายคนนี้มีไหล่กว้างขาที่ยาว และมีสัดส่วนร่างกายที่ยอดเยี่ยม ฉันอยากรู้จริงๆว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง ตกใจ ไม่เป็นไร ฉันเปิดเอง นายกินต่อเลย ทำไมหยางหยางถึงดีกับฉันขนาดนี้ ซื้อดาวเคราะห์ดวงอื่นเดี๋ยวนี้เลย และใส่ชื่อของหยางหยางไว้ นายต้องการอะไร โม่จือหยาน ฉันมาเพื่อขอโทษนาย โทษที โทษที ท่าทางของนายตอนนี้ดูตลกมาก <laughs> ยังไงก็ตาม เมื่อกี้นายจะพูดอะไรเหรอ น่ะ นาย ไอ้สารเลวนี่ ฉันอยากให้ทุกคนเห็นเขารังแกฉัน <laughs> ฉันรู้ว่านายเกลียดฉัน แต่นายไม่ควร งา <laughs> ขาดจังหวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น หันมาดู ไปหลง นายอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมนายถึงมารังแกโม่จือหยานอีกแล้ว อะไรนะ?